สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับตัวฮีเตอร์นะครับ ขนาดเล็กน่ารักนะครับยี่ห้อ CHANNING นะครับรหัสอยู่ที่ CN777 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวฮีเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นยังไงแล้วก็ดียังไงนะครับผมตัวฮีเตอร์ตัวนี้นะครับผลิตจากวัสดุพลาสติก ABS อย่างดีนะครับแข็งแรงทนทานทนต่อความร้อนนะครับแล้วก็การนำไฟฟ้านะครับการนำความร้อนเข้ามา heating นะครับด้วย ตัวหลอดแก้วแล้วก็ขดลวดนะครับ ขดลวดนำความร้อนนะครับแต่ตัวนี้จะพิเศษขึ้นคือตัวนี้จะมีสมองกลอัจฉริยะในตัวนะครับสามารถวัดอุณหภูมินะครับตัวนี้จะมีหน้าจอบอกอุณหภูมิให้นะครับมีหน้าจอบอกอุณหภูมิให้เพื่อนๆรู้เลยว่า ตอนนี้อุณหภูมิน้ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็ควบคุมด้วยรีโมทขนาดเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับฮีเตอร์นะครับ CN 777 นะครับตัว ฮีเตอร์100 วัตต์จาก CHANNING นะครับ เวลาเราใส่ในน้ำนะครับก็จะบอกอุณหภูมินะครับตอนนี้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่28 องศานะครับแล้วก็จะมีสีเขียวขึ้นแปลว่าเราเขาเรียกว่า keep นะครับก็คือ เราไม่ได้ทำอุณหภูมินะครับเราไม่ได้ตั้งอุณหภูมินี่นะครับฮีเตอร์ตัว CN 777 นะครับ100 วัตต์นะครับผม ถ้าสมมติว่าในโหมด standby นะครับก็จะขึ้นไฟสีเขียวนะครับ แล้วก็ จะไม่ได้กินไฟที่บ้านของเรานะครับเดี๋ยวผมให้ดูค่าไฟ นะครับค่าไฟอยู่ที่0 บาทนะครับ0 วัตต์ด้วย ตัวนี้นะครับสามารถปรับอุณหภูมิตั้งแต่ 16 องศาถึง 34 องศาแปลว่าถ้าน้ำอุณหภูมิต่ำกว่า 16 ก็สามารถทำได้ให้ขึ้นมาสูงได้นะครับเดี๋ยวผมจะกดนะครับ กดนี่17 18 เมื่อกี้อยู่ที่ 29 ผมขอ 30 แล้วกันนะครับ นี่นะครับเราปล่อยมือนะครับเรากดตัวนี้ไปถึง 30 แล้วเราปล่อยมือ ตัวนี้จะเริ่มขึ้นสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยแปลว่า กำลังทำงานนะครับ กำลังทำงานอยู่ แล้วก็จะขึ้นไปที่ 30 นะครับ สังเกตไอร้อนนะครับ เห็นไหมครับไอร้อนร้อนนะครับไอร้อน ไอร้อนร้อนของฮีเตอร์นี่ นี่นะครับไอร้อน นี่คือการทำงานจะอยู่ในโหมด heating จะขึ้นสีแดง นะครับ พอทำงานถึง 30 องศาเขาก็จะตัดอัตโนมัติ การทำงานเนี่ยก็ในระหว่างทำงาน heating เนี่ยก็จะขึ้นไปถึง100 กับ 3 วัตต์นะครับ แต่ถ้าโหมด standby ถ้าเป็นไฟสีเขียวแปลว่าเครื่องไม่ทำงานก็จะอยู่ที่ 0 วัตต์ นะครับนี่คือฮีเตอร์ 100 วัตต์นะครับสำหรับตู้ที่มีปริมาตรน้ำ ตั้งแต่ 20 ลิตรนะครับขึ้นไปจนถึง 150 ลิตร สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับฮีเตอร์ CN 777 ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ